สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับทุกคนเต้ฟรีเปซนั่นเองก็หลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ดูปกคลิปหรือว่าเห็นตอนนี้นั่นเองก็คือ วันนี้เราจะมาอัดคลิปเกมที่ชื่อว่า Dragon Ball Z Kakarot นะครับจริงๆมันมี Dragon Ball Sparking Zero ด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเล่นไม่ได้งบไม่พอไม่มีตังค์ตอนนี้เก็บกันโอเคก็เพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเกมนี้ผมก็จะบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่ย้อนวัยเรื่องเกี่ยวกับ Dragon Ball นะครับสมัยตอน Dragon Ball Z นะไม่ใช่ Dragon Ball พวกแบบ จี ที อะไรเงี้ยเท่าที่ผมรู้นะน่าจะมีแค่ตอน Dragon Ball Z ดราก้อนบอลภาคกำเนิดน่าจะมีแค่แบบนิดเดียวเท่าที่ผมรู้มานะโอเคก็เอางี้ดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยครับ คือแค่เปิดเกมมาก็อลังการแล้วครับคือคุ้มค่าคุ้มค่ากูมากอุ๊ยระดับก็ต้องเป็นยากไปเลยดีกว่าอะไรโอ้โห อะไรอ่ะในโลกใบนี้มีลูกแก้วที่เรียกว่าดราก้อนบอลเป็นลูกแก้วลึกลับที่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงในประการ <laughs> กูยังอ่านไม่เสร็จเลย <laughs> อุ้ย อ้าวโกฮังลูกชายของโกไม่ใช่ลูกชายของเออโกคูถูกแล้ว หรือโงกุนนั่นเอง อ่าโอ้ย คุณพ่ออ่า อะไรอ่ะซุนโกคู อืม น่าจะสู้กับศัตรูในจินตนาการอย่างนี้ครับ อ้าวขึ้นเพลงอย่างนี้พิโกโลชัวร์ อ่ามาแล้ว พิโกโล มาแล้ว
来たな、ピッコロ。
มาแล้วเหรอพิโกโล
たまには頭ん中で手汗でもしねえと
นานๆที ก็ต้องลองฝีมือในจินตนาการบ้างไม่งั้นฝีมือจะอ่อนลงนะ
なまっちまうからな。今のオラがどんだけやれるか
ตอนนี้ฉันจะ
相手してもらうぜ、ピッコロ。
สู้ได้ขนาดไหนช่วยเป็นคู่ต่อสู้ให้หน่อยนะพิโกโล เฮ้ยเอาแล้วว่ะยังพิโกโลมันก็ไม่พูดอะไรเลยแม่งเลย อุ้ยเบ่งพลังอุ้ย ตอนแรกๆมันมีพลังขนาดนี้เหรอแบบเบ่งได้อะไรเงี้ย แต่ก็ผมก็ทำดีนะโคตรสวยทุกคนภาพ มันมันอ๋อต่อยถ้าพุ่งพุ่งยังไงอ๋อพุ่งเป็นตัว นี้โอเคขออนุญาตขออนุญาตเซตก่อนนะครับลองลองก่อนลองก่อน
さすがピッコロだ。
อะไรกูทำอะไรยังไม่ทันได้ทำอะไร
オラもちょっと体がなまっ
อ๋อมีหลบด้วยยังไงอืมต้องลองต้องลองต้องลองเล่นครับผมก็ยังเล่นไม่เก่งมาก เอาต่อยต่อยอืมอืมอืม อืมอุ้ยอย่างมันอย่างมันนี่แหละเกมต่อสู้ที่กูชอบมากที่สุดอุ้ยยังไงมันมันจะยังไงวะ อืมอืมอืมนี่มันเล่นยากนะเนี่ยเอาจริง ผมยังไม่รู้วิธีการใช้พลังขึ้นเต่าครับตอนนี้คือยังงงอยู่เลย ว่าต้องทำยังไง อุ้ย นี่มันใช้พลังขึ้นเต่าไงวะกูก็มึนอีก <laughs> นี่คืออะไรชนกันอ้าว นี่ อ๋ออ๋อนี่จะเป็นช่วงของชาวไซย่านะครับที่มา ช่วงเบจิต้าอ่ายิมเบจิต้าแล้วก็มีลาดิชพี่ชายของโงกุล นี่ การลุกลานของชาวไซย่านักรบผู้มีพลังเกินขีดจำกัดอะไรอะเรื่องย่อเด็กน้อยซุงโงกุลในอดีตได้ต่อสู้กับร่างแยกของราชาปีศาจพิกโกโลที่วางแผนจะครองโลกชนะเอาได้เป็นเวลา <laughs> ยังอ่านไม่ทันเลยแม่ง เฮ้ยอันนี้ใครอะ น่าจะลาดิสนะเพราะคนแรกอ่าเนี่ย อืม ตอนในความคิดของลาดิสนะครับ อะไรเนี่ย เออจริงๆผมว่าลาดิสเป็นตัวละครที่ถ้ามองในมุมมองชาวชาวไซย่าเป็นมุมมองที่น่าสงสารนะจริง
この星もあと少しで攻め落とせそうだな。
อีกไม่นานดาวนี้ก็จะตกอยู่ในมือของเราแล้วสินะลาดิช
ラディッチ、貴様がしくじらなければもっと早く終わったはずだ。
ถ้าแกไม่ทำผิดพลาดก็น่าจะจบเร็วกว่านี้ แล้วน่าเกรงขามนี่ใครวะโทษทีเฮ้ย
す、すまん。だから貴様は弱虫ラディッツと言われるんだ。
ก็เพราะแบบนี้ไงแกถึงถูกเรียกว่าไออ่อนลาดิช หมูแฮะอะไร
次の星ではもっとうまくやる。
เอาต่อไปฉันจะทำให้ดีกว่านี้ ฮึ มันฮือด้วย
またしくじった時は
ถ้าผิดพลาดอีกก็เตรียมใจไว้
覚悟しておくんだな。
เลยนะเนี่ยผมว่าดาดิสเป็นตัวที่น่าสงสารมากนะ
そ、そうだ、思い出した。
<laughs> อาจจะมุมมองกูมุมมองชาวไฟย่าถ้ามุมมองมนุษย์น่าจะแบบมองเป็นตัวร้าย
確かお前の弟をkakarot が別の星に送られていたはずだ。
อารอตน้องชายของฉันถูกส่งไปดาวอื่นน่ะ
貴様の弟だ。
น้องชายแกเหรอ
まだ俺たち以外にサイヤ人がいたのか。
ยังมีชาวไฟย่านอกจาก <laughs> นอกเหนือจากพวกเราอีกเหรอ
ああ、
เออ
そいつを仲間に加えればもっとうまくやれる。
เอาหมอนั่นมาเป็นพวก ต้องจัดการได้ดีกว่านี้
貴様の弟なら
ถ้าเป็นน้องแกก็ไม่น่าจะคาดหวังได้เท่าไหร่นะสิ
それほど期待できそうもないが、どこの星だ？
ว่าแต่ดาวไหนล่ะ
そう、
อ่า เออ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นดาวที่ชื่อว่าโลก
確か地球って星だ。
ทำอะไรอยู่นะ
何をしているkakarot。
kakarot kakarot นี่ก็คือโงกุนนั่นแหละครับ ก็คือทรงโงกุนนั่นเองแต่ใครไม่รู้นะ เอาเลยเทพเจ้ามังกรเลยเนี่ย
嵐のよう。
มันเป็นตอนเลยเหรอ
そろそろ家へ帰らないと
คุณพ่อได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะดุเอานะอ้าวเรียบร้อย
お母さんに怒られちゃうよ。悪いな、ごはん。
โทษทีนะโกฮัง
ちょっと頭ん中で強いやつと戦っててよ。
กำลังต่อสู้กับคนเก่งๆในอยู่ในความคิดน่ะ
強いやつ？
คนเก่งๆเหรอ ใช่ คนเก่งๆ
コロッチゅう強いやつさ。
ชื่อว่าพิโกโล เอาไอตัวเขียวอีกแล้ว
この
คุณพิโกโล
ずっと目はピッコロ大魔王っちゅう
ในอดีตชื่อว่าราชาปีศาจพิโกโลเป็นคนชั่วร้ายมากเลยนะ
むっちゃくちゃ悪いやつだったけんどな。生まれ変わったピッコロは
ในบรรดาที่พ่อรู้จักทั้งหมดพิโกโลที่เกิดใหม่เนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งสุดจนทำให้พ่อตื่นเต้นเลยแหละ
オラの知ってる中でもワクワクするほど一番強いやつだった。もっと強くなって
เลยอยากแกร่งขึ้นและสู้กับเขาอีกนะ
あいつとまた戦いてってな。僕
อ่าผมผมกลัวการต่อสู้ครับ
戦うなんて怖いよ。材料集めてくるって
นึกได้ว่าขอให้ <laughs> จีจี้ขอให้หาวัตถุดิบมาทำอาหารกลับไปนี่นา
父に頼まれてんだった。
อะไรเดินไปไหน
えーっと
เออจะเอาอะไรบ้างนะ
何がいるんだっけな。
ถ้าจะไม่ผิด
お魚と
ก็ปลากับแอปเปิลนะคุณพ่อเอ๊ะน่าจะเป็นอันนี้ป่ะฮะ
リンゴだよ父さん。張り切りすぎて転ぶんじゃねえぞ。
ไม่แน่ใจอ่าเป็นไฟ
ご飯のやつどこまで探しに行ったかな。
ไงต่อ วิ่งไงวะ วิ่งเล่นไม่เป็นนะ
そんなに遠くまでは行ってねえはずだが。
อ่ะเก็บอันนี้ป่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไรทำไมเมื่อกี้วิ่งไวอ๋อกดเป็นการกดนะอ๋อเพิ่งรู้ว่าเนี่ย นี่เป็นการหันมุมมองถือว่าเราเรียนรู้การเล่นไปด้วยเลยฮะ
木見つけたん
ตรงนี้อืมเอาอุ้ยเลยแล้ว มันกระโดดสูงจัง ก็ปกตินะอุ้ยแต่มันดีว่ะชอบแค่กู
もう一つ取っておくか。
แค่กูเล่นนี่กูว่ามันละ เหมือนเกมใน Open World เนาะ ยังไงเงาหางมาจากไหนวะน่ะ
へへへ。
อืมจิ้มหางหางอย่างยาวตกปลา
よし。
ปลาตัวอย่างใหญ่เอายังไงยังไงตก อ๋อปลามาแล้วตัวเบอเริ่ม อืม ตุบ เวลากลับบ้านหรือยัง กลับบ้านก็ได้ฮะ
よし、
เอาล่ะกลับบ้านคือตอนแรกกะว่าจะเดินเล่นหน่อยครับแต่ว่าเราเราเดินเล่นมาตอนเก็บแอปเปิลมาเรียบร้อยแล้ว
うちに蹴るか。
อ่ะไปแล้วนะ
金トンよーい。
เมฆสีทองโอ้ย เป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆนะครับเมฆสีทองนี่ มีการนั่งกันชิวๆนะฮะ บ้านคุณอยู่ไหนวะเนี่ย นี่บ้านอ๋อบ้านเราอยู่นู่นนะครับเป็นหลอดเสียงเด็กไม่ใช่ เราเก็บอะไรแถวนี้ก่อนได้ไหมอยากเก็บอีกอะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับน่าจะเป็นค่าพลัง ไม่รู้แต่กูเก็บรัวๆไว้ก่อน ไปได้ไปทำอะไรนะฮะ อืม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  แกกลับบ้านเราดีกว่านี่บ้านเรา
ちょっと腹減ってきちまったな。
เข้ามาหน่อยแล้วสิโกฮังนี่กลับบ้าน จีจี้ มึงโดนแน่กลับมาแล้วจีจี้
帰ったぞ父。食いもん取ってきたぞ。
เอาของกินมาด้วยนะ
ただいまお母さ
เอาแล้วเหรอครับคุณแม่
ん。遅いぞ悟空さ。
ช้าจังเลยนะโกคูใช้เวลานานแค่ไหนเชียว
食材集めにどんだけ時間かけてるだ。
การรวบรวมวัตถุดิบทำอาหารน่ะ
どんだけって
นานแค่ไหนหรอก็ฝึกวิชามาด้วยนะสิ
修行もしてたしな。今日は武天老師様のところにごはんちゃんの顔見せに行く日だぞ。
วันนี้เป็นวันที่จะพาโกฮังไปหาท่านผู้เฒ่ามูเทนนะก็คือท่านผู้เฒ่าเต่านั่นแหละครับ
あれ、
เอ๊ะหรออืมก็ใช่นะสิโทษทีโทษทีคราวหน้าจะระวังนะ
そうだったんか。そうだっただ。悪い悪い。今度から気ぃつけっから。
เนี่ยลืมอีกอ่ะ
もういいだ。
อืม
ほら、弁当作る準備しねえといけねえから、うちの中に入るだ。
เอาอารมณ์เปลี่ยนไวนะเมื่อกี้เห็นหน้าเข้มเอ้าต้องเตรียมทำกับ <laughs> ทำข้าวกล่อง น่ะเข้าบ้านสิ มันน่าเปลี่ยนไววะ อ้าวเข้าบ้านมาแล้วครับ อะไรอ่ะให้ทำอาหารให้ให้แฟนทำอาหารให้เหรอให้ทำอาหารคอร์สให้ ก็ต้องให้ จีจี้ทำอยู่แล้ว อ๋อนี่ไงปลานึ่ง อ๋ออุ้ยมีหลายเมนูเลยฮะแต่ว่าเราทำได้แค่เมนูเดียวทำไปก่อน เรียบร้อย complete เรียบร้อย แล้วทำไงต่ออันนี้คืออะไรอ่ะ ทดสอบ โอ้ยเป็นภาพของกุยลินและโงกุลตอนเด็กๆนะฮะที่ตามหาหินที่ฝึกกับท่านมูเทนโรชินั่นเอง
それじゃ父、
จีจี้งั้นไปบ้านปู่แล้วนะ
じっちゃんのとこ行ってくる。悟空さ、ちょっと待つだ。
ก็ครูเราเดี๋ยวลืมแล้วเหรอว่ามีของที่จะให้โกฮัง
ごはんちゃんに渡すもんがあるのを忘れちまっただか。
ああ、あれだな。
อ๋ออันนั้นเนอะ อะไรวะ
うわあ、綺麗な玉。
อ๋อเป็นหมวกของ โกฮังนั่นเองที่
こいつはスーシンチュっていうドラゴンボールでな。
มีดราก้อนบอลติดไว้ก็คือดราก้อนบอลของดูต่างหน้าท่านปู่ของโงกุนนั่นเองนะครับ
死んだオラのじいちゃんの形見だ。ご飯ちゅうおめえの名前も
ชื่อโกฮัง
そのじいちゃんからもらったもんだぞ。
ก็เป็นชื่อที่ได้รับจากปู่ด้วยแหละใช่เป็นชื่อเดียวปู่ด้วยนะครับทุกคน
そうなんだ。
งั้นเหรอ
よく似合ってるだ、
อืมเหมาะมากเลยโกฮังจัง
ご飯ちゃん。晩ご飯までには絶対帰るだぞ。
อืม กลับมาก่อนข้าวเย็นให้ได้นะอุ้ย ดูแล้วน่าจะกลับไม่ทันนะครับเห็นกลับไม่ทันทุกตอน อืมเพลงเป็นเพลงที่คลาสสิกมากครับสำหรับอยู่บ้านท่านผู้เฒ่าเต่านี่กุยลิน
孫くん。悟空。
ไอหมิง
よ。あら、
ล้าน
なにその子。
อุ้ยเด็กคนนั้นเป็นใครหรอ
オラの子だ。
ลูกฉันเอง
えー、
ฮะเอาไม่
悟空の子。
เอา ดับเบิลโลน
そうだよ。
ใช่ฝีแปลกหรอ
変か？こんにちは。
สวัสดีครับ
あ、
อืม
はい。
ใช่จ้าสวัสดีแม่งไงทำเสียงผู้หญิงไม่เป็น
孫悟飯っちゅうんだ。
ชื่อซุนโกฮัง
孫悟飯。
ซุนโกฮังงั้นเหรอใช้ชื่อปู่ที่เสียไปแล้วมาตั้งชื่อเหรอ
そうか。死んだじいさんの名前を。
ああ、いい名前だろ。
ใช่เป็นชื่อที่ดีใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นการอุ้ยอันนี้ให้สู้กับกุยลินจริงปะเนี่ย อ้าวโดนกู ยังไงยังไงอุ้ยทำไมทำไมกุยลินเป็นอย่างนั้นอ่ะอุ้ยต้องหลบนะครับต้องหลบต้องหลบเหมือนพิโกโลอ่ายังไงยังไง มา อืมอุ้ยลงน้ำอุ้ยมีลงน้ำด้วยเหรอ มาขึ้นเอายังไงสู้ในน้ำมามามา เนียนไหมน่ากลัว ชุบชุบอืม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 จ้านี่มามาโอเคเริ่มเล่นเป็นแล้วฮะพุ่งไปยังไงต่อยต่อยต่อยเอ้ายังไง อุ้ยอะไรอันนี้ท่าอะไร เอาพลังขึ้นเตาอันหน้าอืมมามายังไงยังไงอุ้ยเราเหนื่อยนะครับขออนุญาตชาร์จพลังก่อน เดี๋ยวล่างอ่ามาแล้ว ยังไงยังไงยังไงขอคืนบ้างนะอืมอืมอืมยังไง อืม นั่นอะไรนะอุกกาบาตเหรอพ่อเอาไม่ใช่ คุณพ่อนั่นอะไรนะนี่ทักจริงด้วย อืมอะไรเนี่ยสงสัยจะเป็นอุกกาบาตไม่ใช่ละ เฮ้ยผมว่าเกมนี้ทำดีมากนะจริงผมชอบมาก คุณโกคูนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดได้ในปัจจุบันได้สร้างครอบครัวแสนสุขและมีลูกด้วยโกคูแนะนำลูกชายเป็น <laughs> ท่านเต่าเป็นอุ้ย ชาวนาที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่กำลังเพิ่งทำฟาร์ม อืมลูกอะไรออกมาอุกกาบาตหรือเปล่าผมต้องรีบไปถ่ายคลิปจะได้ออกข่าว อืมเป็นชาวนาที่
隕石じゃねえぞ。
ไม่ใช่ชาวนาเป็นฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรวะ คนทำสวนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่นะครับนี่ออกมา มาแล้ว นะเป็นลาดิชคนแรกนะครับทุกคนก็คือพี่ชายโกคูนั่นเอง เอาลอยมาอย่างนี้อ่า ตรึบอืมลงแบบเนียน
やはりこの星の奴らは生きていたか。
พวกคนในดาวนี้ยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยเจ้า kakarot
kakarot のやつめ。いや、な、
เออ
何者だおめえ。
แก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 เป็นตัวอะไรน่ะ
戦闘力
พลังต่อสู้แค่ห้าเหรอเจ้าตัวขยะ
たったのごゴミめ。う、動くんじゃねえ。
อย่าอย่าอย่าขยับนะ
うわ
อืมเอาเป็นกระสุนปืนจริงๆถ้ายิงธรรมดาน่าจะยิงไม่เข้านะครับปืน เอาเรียบร้อยดีทีเดียว
なんという脆い民族。
เป็นชนเผ่าที่เปราะบางอะไรอย่างนี้
大きなパワーを持ったやつがいる。
มีผู้มีพลังมหาศาลระยะทางสี่พันแปดร้อยแปดสิบ
距離よんせんはっぴゃくはちじゅう。
เมตร
kakarot か。
kakarot เหรอ อ้าวเป็นพิโกโลนะครับ ยังไงทีนี้
な、なんだ
อะไรน่ะเมื่อกี้นี้
今のは。とてつもないパワーを感じる。
รู้สึกถึงพลังมหาศาล อ้าวเราได้เล่นพิโกโลครับทุกคน อือลงแบบเนียนๆไม่ใช่ kakarot
カロットじゃない。何者だ貴様。
แล้วเป็นใครน่ะ
お前などに用はない。
ไม่มีธุระอะไรกับแก
kakarot と思ってきてみれば、
มานี่เพราะนึกว่าเป็น kakarot
こいつナメック星人か。
แต่เจ้านี่เป็นชาวนาเมก อันนี้เป็นการพูดในใจนะครับทำไมชาวนาเมกถึงอยู่ดาวนี้
なぜこの星にな。では何しにここへ来た。
งั้นมาทำอะไรที่นี่
死にたいの。
อยากตายกันเหรอโอ้ย
<laughs>
<laughs> ดูหน้าเกรงขามไม่เบาเลยนี่นา
えらく威勢がいい。うん、
โอ้การต่อสู้สามร้อยยี่สิบสองมีตัวแบบนี้ด้วยเหรอ
戦闘力さんびゃくにじゅうに。こんなだが所詮俺の敵ではない。
แต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ สำหรับฉันอยู่แล้ว
貴様、
แกอย่ามาดูถูกข้านะ
俺をなめるなよ。
อ้าวได้สู้กับลาดิชนะครับในเรื่องเป็นการ
少しは楽しませてくれる。
ในเรื่องนี้คือลาดิชชนะพิโกโลนะเพราะว่าน่าจะ โดนไม่กี่ทีแต่ว่า กูนี่เนี่ยจะเป็นผู้ชนะ มามาอืมยังไงยังไงอุ้ยลงอุ้ยอ๋อเล็งงี้เหรอ ดีนะเล็งทันอืมยังไงยังไงนี่มาเฟงโก้เหรออยากใช้มาเฟงโก้อะ อุ้ยยังไงยังไงอืมต่อยต่อยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วตั้งการ์ดอืมยังไงสวนโดนกูสวน อุ้ยไม่โดนไม่โดนอืมอืมอืมถอยขออนุญาตถอยนะ ตั้งการ์ดก่อนทีนึง ถอยกันดีกว่า มา ใช้แบบโกคูไม่ได้นี่หว่า อุ้ยมันมันหลบมันหลบอุ้ยมันมัน warp มัน warp มัน warp ยังไงยังไง อืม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 กูโดนกูโดนโอ้โห ยังแรงฮะ จะสู้ยังไงเนี่ย อืมยังไงยังไงโอ้โหยังแรง <laughs> กูล่วงแล้วเนี่ย เฮ้ย ยังโหดหรือเป็นเพราะกูเล่นระดับยากวะ
少しは楽しませてくれる。
ยังไงมามามา
なんだ
คือว้าไปแรกๆเล่นได้นะน่าจะได้อยู่นะ อืมปล่อยพลัง อะไรอะไรอย่าเข้ามานะ อืมอืมปล่อยพลังเล่นแม่งอย่างนี้แม่งเลยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ spam spam อืม ยากนะฮะยากมากยากมากเจอลาดิช ชาวไซย่าแต่กูต้องชนะอุ้ย อืมยังไงยังไง ขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยอืมอืมฟ้าไปทีนึงดิจิตอลดิจิตอลโดนฟ้าโดนฟ้าตามไปซ้ำอืม อืมอุ้ย อืม มา โดนอยู่นะฮะได้อยู่ อุ้ยโอ้โหท่านี้อีกแล้ว
までの予選はどうした？
ยากยากมากยากมากเจอท่านี้
もう終わりか？一体どうなってやがる。
อืมต้องหาเวลาไปฟันนะอุ้ยเล่นยากอุ้ยเกือบโดน อืมอืมอุ้ยมันจะฟันมันจะฟันมันจะฟันอะไรดิจิตอลดิจิตอลอืมอุ้ยโอ้โหฟันอีกแล้ว ทุกคนผมว่าผมร่วงแน่เลย อืมขออนุญาตสักทีนึงอืม อุ้ยเกือบโดนนะฮะ อุ้ย เราจะมันจะตามมาฟัน ว่าแล้วอืมเริ่มเริ่มไป step เริ่มไป step เริ่มเล่นเป็น เรียบร้อยโดนจังๆโดนจังๆอย่างนี้อือหือ อุ้ยมันมาอีกแล้ว เราต้องมีพลังงานหนีด้วยฮะต้องรีบชาร์จแล้วหนี ยังไง ขออนุญาตซัดทีนึงอืมอืมอืมมา
その程度。
กว่าจะได้ สู้ทีกูเก่งเลย
その程度か。
แค่นั้นเหรอ อะไร
今度は俺の番かな。
ต่อไปตาฉันสินะ
では技の見本を見せてやる。
งั้นจะให้ดูตัวอย่างท่าต่อสู้แล้วกัน อะไรวะ
ん？
หรือ
もう一つ大きなパワーが。
มีพลังมหาศาลอยู่อีกหนึ่งจุด
今度こそkakarot だ。
เอานี้แหละคา kakarot ไปแล้วครับ <laughs> ดูดูหน้าพิกโกโล <laughs> แบบแบบว่าน่ะ
一体奴は何者なんだ。
เจ้านั่นเป็นใครกันนะ
どこへ向かうつもりだ。